ตอนนี้ก็ ผมเดินทาง มาแล้วนะครับ ใกล้จะถึงแล้วครับตอนนี้ 500 เมตร ไหวไหม500 เมตรครับ
อีก500 เมตร เลี้ยวขวา
จับให้น้ำด้วยครับจับให้น้ำด้วยครับ
111 ท่านนะครับ
ไปเลยไปเลย
รับของเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ไปไม่ได้ก็เก็บไปด้วยเลย
ได้พี่ได้
ผู้หญิงครับอย่าจอดลานะครับ ลานะครับคุณ เคารพพระครูบาอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณนะสาธุครับ
หนู เออ อยู่บ้านหมี่ เออพ่อลืมอ่ะเขาโอนตังค่าแรงมาให้แล้ว20,000 กว่าบาท เออ ส่งให้โอนให้ใครให้โอนกระป๋องให้โอนมาให้หนู20,000เท่าไหร่ไม่รู้วะ มีเขามีสลิปมาอยู่ คือเรื่องที่บอกว่า20,000 กว่าคือพ่อจับยอดไม่ได้ เออ
ขอน้ำขอนมให้คุณยายหน่อยครับขอน้ำขอนมคุณยายหน่อย
เออ
ยาให้หมดเลยครับยาด้วยครับยาด้วย
ไม่เออน่าจะประมาณนั้นนะ เออ แล้วก็ เออ ก็แวะมาสิ มี เยอะแยะ จะให้แวะบ้านกุญแจอยู่นี่ ให้แวะบ้านนะของที่บ้านนี่ รอที่นี่แหละ บ้านมีวิทยา จะถึงแล้วเหลือ500 เมตร โอ้ท้องเสีย เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวพ่อถึงก่อน
นะครับอย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับพี่น้องทางพิษณุโลกนะครับ ติดตามให้ด้วยนะครับ ตั้มดัมซิ่ง แล้วก็ช่องยูทูบต่างๆ ตั้มเจนี นะครับ
เอาหมวกออกครับหมวกออก
ตามที่จารึกลงไว้ นะครับของช่องยูทูบนะครับ มากมายเลยนะครับพี่น้องนะที่ให้เข้าไปชมได้เลยนะครับ น้องบอกว่าตามทุกช่องทางเลยขอบคุณมากครับผม สาธุครับ ดอกไม้นะครับน้องนำไปบูชาพระที่บ้านได้เลยนะครับ ไปบูชาพระที่บ้านได้เลยครับคุณยาย
ครับจากคุณบอกห้าครับ เป็นบอดี้สแลม
ใกล้จะถึงแล้วนะครับบ้านมีวิทยานะครับพัดจำวัดประจำคืนนี้ ตั้มประกาศยัง
ประกาศแล้วพี่เพราะว่าอยู่ข้างหน้า
สาธุครับสาธุอนุโมทนาบุญนะครับ
อนุโมทนาบุญนะครับ ดอกไม้ที่บ้านไปไหว้พระที่บ้านได้เลยครับ
ไม่เอาครับไม่รับครับ ไม่ฝากผู้ติดตามแล้วไม่ให้ ขอในโทรศัพท์มาเลย
ยกครับยกครับยกถวายนะครับ รอตรงนี้ไม่ทันนะครับ
ไปรอข้างหน้าเลยคุณดวงไม่ทัน
ออกข้างหน่อยครับออกข้างหน่อยนะครับออกข้างหน่อย
ขอทางหน่อยครับคุณพี่ขอทางหน่อย
เป๋าออกครับเป๋าออก
น้ำวางไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ตามเก็บมาครับ ขอบคุณครับ
ออกข้างหน่อยครับ
เป็นมะเร็ง ให้ได้เลยนะครับเอาเป็นมงคลได้เลยน้องน้ำน้องมอมนะครับยกให้เลยนะครับ ยกให้ท่านเลยยกให้ท่านเลยยกให้ท่านเลยยกให้คุณอ่ะ ยกให้คุณหลวงตามอบให้คุณเป็นมงคล สาธุ มอบให้ท่านเลยมอบให้ท่านเลย
พี่หลวงตาให้พี่คืนสาธุนะครับ ยกเป็นมงคลเลยนะครับพี่น้องฝากผมหลวงตา ให้พี่คืนนะ เอาบุญด้วยกันทั้งสองทางเลยนะครับ ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
ออกห่างนิดนึงครับออกห่างนิดนึงนะครับ
ตาเห็น ไว้ ผมเอาของพี่น้องมา หลวงตาให้เขาชี้ผมก็ฝากพี่น้องคืนฝากพี่น้อง ทำบุญช่วยกันเลยพี่น้องนะครับ พี่น้องนำน้ำมาให้ผมสองขวด ถือไว้นะครับหลวงตาให้เขาคิดว่า เป็นของพี่น้องท่านนั้นนะครับท่านก็หลวงตาก็บอกว่าให้มอบให้ท่าน ขอให้ท่าน ได้บุญทั้งผู้ให้และผู้รับนะพี่น้องนะครับ
ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำยกน้ำครับยกน้ำรอเลย
อย่าต้องจ่อหน้าหลวงตานะครับสำรวมนิดนึงนะครับสำรวมด้วยนะครับ
ยกน้ำครับยกน้ำ
ทางคุณพรติดตามนะครับ ตามทางช่องยูทูบผมด้วยนะครับพี่น้องทาง อย่าลืมนะพี่ๆทุกคนทุกท่านนะครับครับทางช่องนะครับช่องยูทูบ ทางช่องยูทูบของทางบุญชื่นคนที่มี พี่น้องกดเข้าไปแล้วดูได้เลยนะครับจะมีเรื่องราวอยู่ในนั้นนะครับ โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม น้องบอกว่าตาเดี๋ยวเป็นแค่มาลูกได้นะพี่นะ ตามอยู่ดูทุกวันนะครับ รู้ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะพี่นะ ครับที่นะครับ สวัสดีพี่น้องทางอุตรดิตถ์นะครับ ทางอุตรดิตถ์ได้เลยนะครับ
น้ำซ้อนกันพี่น้ำซ้อนกันไว้
หลวงพ่อทรัพย์นะครับ
โทรมาบอกใครโทรมาบอกว่าพักที่ว่าโรงเรียน
ไม่รู้
ไม่รู้ได้ไงเมื่อกี้มึงคุยโทรศัพท์ใครโทรมาบอก
อะไรครับ
ที่โทรมาบอกเราที่แจ้งในเพจอะ
ที่แจ้งในเพจ
ได้ยินอยู่ที่คุย
บ้านมีวิทยา
ใครโทรมาบอก
อ๋อ มีคนเอาไอ้นี่พี่นัน
ที่นันโทรบอกใช่ไหม
ครับ
มาข้างหลัง
แต่ผมเพิ่งแจ้งในเพจเมื่อกี้นี่เองเพจผมอะ
เนี่ยเราจะไม่ได้พักอีกแล้วเนี่ย
ไอ้นู้นช่องนู้นทางนู้นเขาบอกก่อนแล้ว
ไม่มีใครรู้นอกจากกลุ่มเรา
ช่องตั้มบอกก่อนแล้ว
เป็นสองแถว
ครับ
เขาไม่ถูกเลยพี่ เนี่ยมัน
นี่ครับโรงเรียนอยู่นี่ โรงเรียนอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ
ประมาณ100 เมตรได้ผมไม่เกิน100 เมตร ไม่พบ เพราะตังสองตาเคาะไม่ถึง
ตาเขาไม่ถึงนะครับบอกตรงๆเลยตอนนี้มีสองแถวครับ มันไม่เป็นแถวเดียวกันเขาไม่ถูกครับนะ
เดี๋ยว ตาเคาะไม่ทั่วถึง
ไม่เขาไม่ทั่วถึงครับผม มันไม่เป็นแถวพี่
มอไซค์หลบหน่อยมอไซค์หลบก่อน
ได้ในโรงเรียนทีเดียวนะพี่นะได้ในโรงเรียนทีเดียวครับ
ห่างนี้นะครับ
เข้ามากันคน